ลึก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 สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาสรุปผลวอลเลย์บอลหญิงวีลีกดิวิชั่นหนึ่งญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมหลังจบวันที่ เจ็ด มกรานะ บวกด้วยเช็คตารางคะแนนของแต่ละทีมนะครับว่าใครอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็มีคะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็มาคู่แรกของวันที่ เจ็ด กันเลยนะครับผมก็เป็นทางคู่ของ พี เอฟ ยู Blue Cat เจอกับทางโอคายาม่าซีเกิลนะผลคู่นี้โอคายาม่าชนะ พี เอฟ ยู Blue Cat ไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับเซตหนึ่งโอคายาม่าชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เซตสองโอคายาม่าก็ชนะต่อไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แต่เซตสามนี่ พี เอฟ ยู ไม่ยอมนะครับชนะดิวนะเป็นคะแนน ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ส่วนเซตที่สี่นี่โอคายาม่าก็จบจนได้นะครับชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตแล้วก็คู่ที่สองครับดูเดือดเลยทีเดียวครับทางฮิซามิสึสปริงเปิดบ้านเจอกับทางเดนโซเอริบีนครับแล้วก็ฮิซามิสึก็ชนะไปสามต่อสองเซตครับเล่นไปห้าเซตเลยทีเดียวเซตแรกเดนโซชนะไปก่อนนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เซตสองฮิซามิสึกลับมาชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เซตสามเดนโซกลับมาชนะบ้างเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ครับเซตสี่ฮิซามิสึก็ไม่ยอมเหมือนกันครับชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แล้วก็จบที่เซตที่ห้าครับฮิซามิสึดีกว่าครับชนะไป สิบห้าต่อเจ็ด แล้วก็มาถึงคู่ที่สามนะครับก็เป็นคู่ระหว่างสาวไทยเจอสาวไทยนะครับผมก็เป็นคุโรเบะอควาเฟรี่นะครับทีมของพีมพิชยากกรำนะก็จะเจอกับทางทีมโตโยต้าควีนซีหรือโตโยต้าชาไตหรือว่าเตยโตโยต้านะครับผมทีมของฮัตยาบำรุงสุขก็คู่นี้จบที่ทีมโตโยต้าชาไตหรือโตโยต้าควีนซี่ชนะทางคุโรเบะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับเซตแรกทางโตโยต้าชนะไปก่อนครับชนะในดิวนะชนะไป ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ส่วนเซตสองก็เป็นโตโยต้าชนะเหมือนกันครับเป็น ยี่สิบห้า สิบห้า เซตสามคุโรเบะกลับมาได้ครับช่วงปลายเซตนี่เล่นดีแล้วก็ชนะมาได้ก็เป็นชนะดิว ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ส่วนเซตที่สี่ก็โตโยต้าควีนซีก็กลับมาชนะแล้วก็จบเกมไปเลยนะครับชนะไป ยี่สิบห้า สิบห้า นะเป็นสามต่อหนึ่งเซตนะครับแล้วก็มาคู่ที่สี่เป็นทีมที่มีสาวไทยเล่นอยู่นะครับผมก็เป็นโทเรโรทีมที่ไก่วิมลรัตน์เล่นอยู่นะครับผมก็เปิดบ้านเจอกับทางอารันมาเละนะหรือว่าเปสไทอารันมาเละยามากาตะนะครับคู่นี้โทเรโรก็จัดเต็มครับชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะเซตแรก ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง นะครับเซตสอง ยี่สิบห้า สิบแปด เซตสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็มาคู่ที่ห้าครับของวันที่เจ็ดอันนี้ก็เป็นทีมที่มีสาวไทยเล่นอยู่ทั้งสองทีมเลยนะครับก็ เอ็น ดี ซี Red Rocket ก็มีอัชราพรเล่นอยู่นะส่วนฮิตาชิอาเซโมริวาเล่เป็นทางทัดดาวนึกแจ้งเล่นอยู่นะครับคู่นี้ก็จบที่ เอ็น ซี Red Rocket แชมป์เอเปอเรอร์คัพล่าสุดเลยนะชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับทาง Red Rocket เซตแรกชนะไป ยี่สิบห้า สิบเก้านะครับเซตสอง ยี่สิบห้า สิบเก้า เหมือนกันเซตสามก็ ยี่สิบห้า สิบสาม คู่สุดท้ายของวันที่เจ็ดนะครับเป็นทางไซตามะอาเกโอะนะครับก็เจอทาง เจ ที มาเวลัสนะทาง เจ ที ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมก็ยังไม่แพ้ใครในลีกเลยนะครับแข่ง สิบสาม นัดชนะ สิบสาม นัดเลย แล้วก็ชนะนัดนี้ไปสามต่อหนึ่งเซตนะเซตแรกทางไซตามะชนะไปก่อนนะครับเนี่ยชนะเป็นดิวนะ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ นะครับส่วนเซตสองเซตสามเซตสี่ก็ เจ ที เก็บเรียบนะครับผมก็เซตที่สอง เจ ที มาเวลัสชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เซตสามชนะไป ยี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตสี่ก็ชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ นะครับเช็คผลการแข่งขันเสร็จแล้วก็มาต่อที่ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงวีลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมจบวันที่ เจ็ด มกรานะมาดูว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับตารางคะแนนก็มาตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมด สิบสอง ทีมยังเป็นทาง เจ ที มาเวลัสนะครับผมอยู่ที่หนึ่งนะครับแข่ง สิบสาม นัดชนะ สิบสาม แพ้ ศูนย์ มี สามสิบเจ็ด คะแนนอันดับ สอง ก็เป็น เอ็น ซี Red Rocket นะครับผมกลับมาพังงาดขึ้นที่ สอง ได้ก็ผลงานชนะ สิบเอ็ด แพ้ สอง มี สามสิบสอง คะแนนนะครับทีมที่ สาม ก็เป็นฮิซามิสึสปริงนะได้รองแชมป์เอเปเลอร์ครับก็อยู่ที่สามนะครับชนะสิบแพ้สามมี ยี่สิบเก้า คะแนนอันดับ สี่ เป็นไซตามะอาเกโอะนะครับชนะเก้าแพ้สี่มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับ ห้า เป็นเดนโซไอรีบีนชนะเจ็ดแพ้หกมี ยี่สิบสาม คะแนนอันดับหกโตโยต้าออโตบอดี้ควินซี่ชนะเจ็ดแพ้หกมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนอันดับเจ็ดโทเรโรชนะหกแพ้เจ็ดมี สิบเจ็ด คะแนนอันดับแปดเป็นฮิตาชิริวาเล่หรือฮิตาชิอาเซโมริวาเล่นะครับผมทีมที่ทัดดาวเล่นอยู่แข่งชนะห้าแพ้แปดมี สิบสี่ คะแนนอันดับเก้าเป็นโอคายาม่าซีเกิลชนะสี่แพ้เก้ามี สิบสาม คะแนนอันดับสิบเป็น พี เอฟ ยู บูแคทชนะสี่แพ้เก้ามี สิบเอ็ด คะแนนอันดับสิบเอ็ดคุโรเบะทีมพิมพิชยานะครับผมคุโรเบะอคอเฟรี่ก็ชนะสองแพ้สิบเอ็ดมี เก้า คะแนนอันดับที่สิบสองก็เป็นเพสไทอารันมาเละนะครับหรือเพสไทอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมาเละนะก็แข่งทั้งหมด สิบสามนัดชนะศูนย์แพ้สิบสามเลยนะครับมี หนึ่ง คะแนน หนึ่ง คะแนนนี้ก็มาจากนัดที่เจอกับทางคุโรเบะอคอเฟรี่ครับแล้วก็แพ้ไป สองต่อสาม เซตนะก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสรุปผลวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งญี่ปุ่นแล้วก็ตารางคะแนนแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็ผลของการแข่งขันคู่อื่นบ้างหรือว่าเป็นลีกอื่นบ้างประมาณนี้นะครับผมก็จะมีไทยลีกมีวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็สั่งเสื้อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ครับผ่านทางช่องทางใน Shopee นะก็คลิกลิงก์ด้านล่างของคลิปพี่นะครับผมคลิปพี่เนี่ยเออเป็นช่องทางของ GRAND SPORT Official นะครับก็เขาขายของใน Shopee นะก็สั่งซื้อด้านล่างได้เลยหรือจะซื้อสินค้าอื่นผ่าน Shopee ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับคุณที่ดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ